คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
กราบสวัสดีผมเฮียตวงจากช่อง YouTube Madam Vape นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็ไปขุดน้ำยาตัวหนึ่งไว้ซึ่งมันอยู่ในบ้านผมเนี่ยนานมากนะ มันเป็นของทาง Cloud Niner นะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้เนี่ยดังมานานมากแล้วนะ เป็นน้ำยาตัวหนึ่งที่เมื่อก่อนผมชื่นชอบมากเลยทีเดียว ตั้งแต่สมัยที่แบบลองพวกผลไม้ใหม่ๆอ่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างหวานเป็นพิเศษเลย เมื่อก่อนติดน้ำยาหวานด้วยนะแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่เคยลองสายขนมของทาง Cloud Niner เลย ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวของทาง Cloud Niner นะที่ทำสายขนมออกมานะครับผม นั่นก็คือรสชาติ creamy ลิ้นจี่ ซึ่งก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารสชาติเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมก็คือทาง LINE katuangศูนย์ศูนย์แปด นะครับผมที่ได้ส่งเจ้าตัวนี้มาให้กับทางเราได้รีวิวกันโอเคก่อนที่จะไปชิมเนี่ยไปดูรูปร่างหน้าตาของมันกันก่อน แล้วเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาของเจ้า Cloud Niner กัน Cloud Niner เนี่ยก็จะเป็นขวดสีขาวเลยนะ ฝาด้านบนเนี่ยค่อนข้างมน คล้ายๆกับพวกขวดโรลออนเลย ตรงกลางเนี่ยก็จะเขียนว่า Cloud Niner นะส่วนด้านล่างของขวดเนี่ยก็จะเป็นรสชาติของกลิ่น ซึ่งผมเห็นผลิตภัณฑ์ของทาง Cloud Niner เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ แตกต่างกันแค่รสชาติด้านล่างเท่านั้นเอง ตัวนี้เนี่ยรสชาติก็จะเป็น creamy ลิ้นจี่นะ ขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ด้านบนเนี่ยก็จะเขียนว่า for Asia Market only ก็น่าจะแปลว่าสำหรับตลาดของทางเอเชียเท่านั้น ถ้าให้ผมเดาเนี่ย เขาก็น่าจะไปส่งขายทางยุโรปหรือว่าอเมริกาด้วยนะ แต่รสชาติที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ใช่รสชาติของตัวนี้ และถ้าเกิดให้ผมเดาอีกหนึ่งอย่างเนี่ยของทางเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างหวาน แต่ทางพวกฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบหวานๆกัน ด้านข้างเนี่ยก็จะมีคำเตือนให้ด้วยนะ ซึ่งผมก็อ่านไม่ออก และคำเตือนอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามใช้นะสตรีมีครรภ์ก็ห้ามใช้เช่นเดียวกัน ด้านบนเนี่ยก็จะมี Facebook Instagram แล้วก็อีเมลของทาง Cloud Niner ด้วย พลิกมาอีกฝั่งเนี่ยก็จะบอกทางนินะ นิสาม พี จี วี จี เนี่ยจะเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ นะครับผม วี จี ขึ้น เจ็ดสิบ แบบนี้นี่ควันตูมตามแน่นอน ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีทางที่อยู่แล้วก็บาร์โค้ดให้ อย่างที่บอกเนี่ยทรงของ Cloud Niner เนี่ยก็จะเป็นทรงนี้ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็น ฟรีเบส นะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยขวดมันจะไม่ได้เป็นรูปร่างแบบนี้หรอก แล้วเมื่อก่อนเนี่ย Cloud Niner เนี่ยขึ้นชื่อลือชาเรื่องราคาค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยก็ลดหลั่นลงมาแล้วนะ ลองหาซื้อดูได้ และเดี๋ยวเราลองไปหยดเลยดีกว่า สีของเจ้า Cloud Niner เนี่ยมันก็คล้ายๆกันเลยนะ ประมาณสีออกส้มๆเหลืองๆใสๆหน่อย บางตัวเนี่ยค่อนข้างเข้มมากเลยทีเดียว ค่อนข้างเหลืองเข้มเลย สีของเจ้า Cloud Niner ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้แหละ โอเคแล้วเดี๋ยวเราลองไปชิมเจ้า Cloud Niner Creamy ลิ้นจี่กัน มาแล้วเราก็มาลองชิมเจ้า Cloud Niner Creamy ลิ้นจี่กัน ตอนกินเข้าไปเนี่ยก็ได้กลิ่นลิ้นจี่ค่อนข้างชัดนะ แต่ตัว creamy เนี่ย จะทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ จากการเวฟเนี่ยผมว่ารสชาติมันแปลกๆนะ เอาที่แบบรวมๆเลยอ่ะผมจากการสัมผัสเนี่ยแม่งคล้ายๆกลิ่นพวกตะไคร้เลยอ่ะ กลิ่นออกเป็นตะไคร้หวานๆยังไงไม่รู้ คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาค่อนข้างนานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่น่าจะถึงสองปีนะ แล้วผมก็ได้เขย่าแล้วนะ ก่อนทำการทดลองเนี่ย โอเค จากการที่ผมสัมผัสเนี่ย คือมันค่อนข้างเหมือนรสชาติกลิ่นตะไคร้อะ หรือมันเป็นรสชาติตะไคร้วะ แล้วถามว่าตัวลิ้นจี่เนี่ย ในตอนกินเนี่ย ลิ้นจี่จะค่อนข้างออกชัดนะ แต่พอในการเวฟแล้วเนี่ย ลิ้นจี่แทบไม่ออกเลย เหมือนกลิ่นตะไคร้กบเลยอะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็มีความหวานไม่มากเหมือนกับพวกผลไม้ที่ผมเคยลองนะ พวกผลไม้เนี่ยค่อนข้างหวานกว่านี้ ตัวนี้ความหวานผมให้ สามเต็มสิบแค่นั้นเอง แต่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะกับพวกสายควันเป็นอย่างยิ่งเลย ด้วยความที่เขาให้ วี จี มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ควันค่อนข้างเยอะมากนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างมีรสชาติแปลกๆนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบน้ำยาสายแบบแปลกๆเนี่ยลองไปหาซื้อกันดูได้ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยทางร้านผมเนี่ยก็ไม่ได้เอาทางของ Cloud Niner มาขายนะครับผม ก็ลองไปหาดูก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบรสชาติแปลกๆ ควันเยอะๆเนี่ยทาง Cloud Niner ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผม โอเคแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการหาสินค้าอย่างอื่นนะครับผมก็สามารถทักได้ที่ LINE katuangศูนย์ศูนย์แปด หรือว่าทาง Facebook Katuang Suriyen อีกหนึ่งช่องทางเนี่ยก็คือทางเพจสากกระเบือยันเรือบินนะ ซึ่งผมจะไลฟ์สดในช่องของเพจสากกระเบือยันเรือบินเนี่ยทุกวันอังคารพฤหัสและก็เสาร์นะครับผม ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มนี่แหละประมาณนี้ โอเคแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย